กลุ่ม Duck Unit หรือ Duck Unit Art Design ของคุณต้นเรืองฤทธิ์สันติสุขเนี่ยความจริงเขาก็เป็นตัวพ่อในวงการเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็เขาก็เล่าอ่ะบอกว่าเขาเจ็ดเดือนที่แล้วกลางเดือนมีนาเนี่ยก็มีรุ่นพี่ที่นับถือก็มาชวนให้เขามาทำเรื่องนี้ตอนแรกเขาบอกเขาคิดหนักอยู่เหมือนกันเพราะมันงานใหญ่นะ
อืม ใช่ งานใหญ่มาก
แต่เขาก็มานั่งคิดว่าเอาในเมื่อผู้ใหญ่ชอบคอนเซปต์เขาเขาก็เลยรับงานก็ดำเนินการมาเรื่อยๆสี่เดือนผ่านไป present รูปแบบ present ทีละขั้นทีละตอนจนกลางกรกฎานะฮะ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าต้องเปลี่ยนเนื่องจากมันมีสงครามไทยกัมพูชาปะทุขึ้นก็ก็เลยตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนจากสนามหลวงมาที่ราชมังคลาแกก็บอกโอ้โหตอนนั้นก็ทำใจคิดไปเยอะแล้วนะคอนเซปต์ต่างๆก็ต้องย้ายสถานที่ก็ต้องมานั่งวัดพื้นที่ทำอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็จนกระทั่งปลายกันยารัฐบาลใหม่เข้ามา
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาใช้คำนี้นะเขาบอกเริ่มมีกลิ่นไม่ดีระหว่างทางที่ผ่านมาก็มีคนเตือนผมเรื่อยๆนะฮะแต่ก็ยังหวังใจว่าคงไม่มีอะไรนะจนกระทั่งต้นตุลามีโทรศัพท์เอ่อโทรศัพท์มาแจ้งว่าทีมซีเกมจากทีมผู้ใหญ่กว่าคนใหม่ฉันก็ใช้คำนี้นะ
ครับ
อืม
ผู้ใหญ่กว่าคนใหม่ฮะ
ทีมที่
คืออะไรคะ
เอ่อมีผู้ที่ใหญ่กว่าคนใหม่เข้ามาดูสถานที่รัชมังคลาและประชุมกับผู้ใหญ่คนเดิมอยู่ก็สอบถามไปแต่ไม่ได้คำตอบก็แกก็ตังหงิดตังหงิดแล้วว่าสงสัยโดนเทแน่ผ่านมาสองอาทิตย์ทนไม่ไหวก็เลยโทรแจ้งผู้ใหญ่ว่าเฮ้ยถ้าไม่มีคำตอบเลิกไม่ทำแล้ว
กว่าคนใหม่อืม
แล้วก็สุดท้ายก็ทราบว่ามีการเปลี่ยนทีมงานทั้งหมดเหลือเวลาอีกเดือนเดียวฮะก็คือเมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมาก็โดนเทแกก็เขียนบอกว่าเราโกรธแค้นกับระบบที่เราต้องพยายามต่อสู้แม้รู้ว่าเสี่ยงจะพังทลายแต่เราเริ่มใหม่ได้เพราะเราไม่ได้เสียหายในเชิงธุรกิจแต่ในแง่ความคิดสร้างสรรค์กำลังใจที่จะต่อสู้กับประเทศนี้มันตีบตันและไม่เห็นลู่ทางเราไม่เข้าใจว่าการสร้างงานในระดับประเทศใหม่ภายในหนึ่งเดือนจะทำได้ยังไงได้แต่หวังว่าจะไม่อายคนทั้งโลกไม่เอิงเอยโบราณข้ามคลึ
ค่ะ
เพราะมันจะจารึกความก้าวหน้าทางกีฬาศิลปะและวัฒนธรรมของชาติว่าวันนี้ประเทศเรายืนอยู่ณจุดใดจุดที่เราเป็นตัวของเราไม่ว่าการเมืองเศรษฐกิจอำนาจจะเลวร้ายเพียงใดแต่ผู้คนวัฒนธรรมรากเหง้าความสนุกสนานของคนไทยยังคงเหมือนเดิมหรือจุดที่เราโกงกินกันด้วยอำนาจรัฐโดยไม่สนใจถึงหน้าตาของประเทศขอเพียงอำนาจนั้นสามารถให้เงินทอนที่สมเหตุสมผลแก่ผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจ และแกก็บอกว่าหากการเสนอครั้งนี้จะทำให้ความทุ่มเทที่ผ่านมามีผลต่อการเปลี่ยนแปลงประเทศและส่งต่อให้คนรุ่นต่อไปสามารถพัฒนาประเทศชาติได้ดีขึ้นไม่ทางใดก็ทางหนึ่งก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
ค่ะ
ซึ่งเนี่ยที่เห็นในภาพนี่ก็คือคอนเซปต์ที่แกคิดเอาไว้ว่าแกจะใช้สนามรัชมังคลากีฬาสถานเนี่ยทำถ้าดูคอนเซปต์นะถ้าดูจากภาพประกอบเนี่ยก็จะทำคล้ายๆงานวัดนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือจะจำลองบริเวณของสนามราชมังคลากีฬาสถานให้กลายเป็นงานวัด
อืม ให้ดูเป็น เฟสติวัลมาก
อ่า